บาย เรื่องการ ลักการขโมย แต่หากไม่มีไม่ผิดศีลหรอก แต่หากผิดธรรมการที่ ไปสูบกลิ่น ลิ้นรสโผฏฐัพพะ ของภายนอก เรียกว่า ไปขโมยของเขามา มาเป็นของเรา โดยที่เขาไม่รู้ตัว ไม่ทราบว่า ไปขโมยเขาของเขามายังไง ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัว แต่ตัวแต่คนเราแต่เราเนี่ยไปขโมยของเขามา นั่นเรียกว่าขโมยไม่มีไม่ผิดศีล แต่ผิดธรรม เช่นตาเห็นรูป ไปหลงรักหลงเกลียดหลงรักรูปของเขา ก็ได้ชั่วไปขโมยของเขามา เอามาชมมาชอบมารัก ไปเกลียดไปโกรธรูปของเขาที่ มันขี้เล่ขี้ร้ายมันไม่ดีไม่งาม นั่นก็เรียกว่าไปขโมยของเขามา โดยเขาไม่รู้สึกตัวเลย หูได้ยินเสียง เพราะ ก็ไปขโมยของเขามา ชอบมารัก มายินดี มาชมเชยยกยอสรรเสริญ เสียงไม่ดี ก็ไปขโมยของเขามา ดีและไม่ดีให้เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ เกี่ยวข้องถึงเรื่องเราแต่เราไปยึด ไปถือ เอามาเป็นของเรา นั้นเรียกว่าขโมยของเขามา กลิ่น หอมหวนถึงดอกไม้ก็ดีเรื่องน้ำอบน้ำหอมก็ดี กลิ่นอะไรทั้งหมด พัดเข้ามา ไม่ถูกจมูกของเราเขาแล้ว ไปชอบไปรัก ไม่ไป กินไม่ดีก็ไปเกลียดไปโกรธ เหม็น ไม่ชอบใจ เหล่านี้แหละล้วนแล้วแต่เป็นขโมยของเขาทั้งนั้น ทำยังไงเราจะเป็นขโมยจะไม่เป็นขโมยแล้วค่ะนี่ เราเห็นรูป รูปที่เป็นของ เกิดมีอยู่อย่างนั้นปรุงแต่งขึ้นมาโดยสภาพของมัน ไม่มีใครปรุงแต่งหรอก มันทั้งแต่งของมันเองเกิดเป็นรูปขึ้นมา รูปดีรูปชั่วรูปหยาบรูปละเอียด ไม่มีใครแต่งมันเลย มันถ้าเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็สลายดับไป ไม่ใครแต่งแล้วกันนั้น มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่สลายดับไปไม่ใครแต่งสักคนเดียว เมื่อเราไปเห็นเขาแล้ว ถ้าชอบถ้าสวยสดงดงามก็รักก็ชอบ มันงามและไม่งามและเป็น ความเห็นของเราต่างหาก แท้ที่จริงลูกนั้นไม่ได้ว่าอะไรกับเราหรอก มันหัดเป็นอยู่อย่างนั้นของมันตามสภาพของมัน เกิดจาก ดินน้ำไฟลม ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเกิดขึ้นมาอย่างนั้น ตั้งอยู่ชั่วคู่หนึ่งขณะหนึ่งแล้วก็สลายดับสูญไป เรานั่นที่ไปปรุงไปแต่งไปคิดไปนึก สารพัดไปทุกอย่าง ถ้าชอบก็นึกในทางที่ดีชอบปรุงแต่งในทางที่ดี ถ้าไม่ชอบก็ปรุงแต่งในทางที่ชั่ว เลยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตของทาน เราปรุงคนเดียวเราแต่งคนเดียว นี่ได้จึงว่าขโมย เสียงก็เช่นนั้นเหมือนกัน กลิ่นรสโผฏฐัพพะก็เช่นนั้นเหมือนกัน ถ้างั้นเลยคนในโลกนี้จะเป็นคนดีได้ไง มันก็ไม่ดีเย็นสิมันยังก็เป็นอย่างนี้ นั่นเด็กที่ขโมยด้วยกันทั้งนั้น เป็นขโมยด้วยกันทั้งหมด ท่านผู้วิเศษ ท่านดีแล้วท่านไม่ขโมยหรอก เมื่อเห็นรูป ปรากฏขึ้นมา ท่านเห็นความเกิดความ ดับของมันความตั้งอยู่ดับไปของมัน จะไปขโมยอะไร มันเป็นของไม่เที่ยงไปขโมยทำไม ธาตุสี่น้ำไฟลมไปขโมยทำไมขโมยมาทำไมธาตุสี่น้ำไฟลม มันไม่ใช่ของเรา ท่านมีสติรู้เท่ารู้เรื่องอยู่ พิจารณาเห็นตามเป็นจริง เลยไม่ไป ขโมยของเขา แต่ของเรานั้นก็มีอยู่เห็นอยู่รู้อยู่ ไม่รู้ยังไงของอายตนะมีอยู่ผัสสะก็ต้องปรากฏอยู่นั้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา คนไหนมาเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมี ถึงท่านวิเศษแล้ว ก็ต้องมีเช่นนั้นเหมือนกัน อริยสงสาวกหรือพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีจะพูดถูกหรือ จะทำถูกหรือ ท่านรู้จัก ท่านเนี่ยเคยทำถูกท่านพูดถูก แต่ท่านรู้จัก ตัวของท่าน รู้จักตัวตนของท่าน และก็รู้จักตัวตนของบุคคลอื่นอีกด้วย เรียกว่ารู้จักตัว รู้จักตน รู้จักบุคคล รู้จักประชุมชน รู้จักบริษัท สัพปริสธรรม มีเจ็ดอย่าง ผู้ที่เป็นเช่นนั้น ผู้เห็นเช่นนั้นจึงเรียกว่า บัณฑิต สัพพุริสะคือบัณฑิตนั่นเอง ถ้าไม่เห็นตนเห็นตัวถ้าไม่ ไม่รู้จักตัว ไม่รู้จักบุคคลไม่รู้จักประชุมชน ไม่รู้จักการไม่รู้จัก ประมาณ แล้วก็ทำไม่ถูกเหมือนกัน ท่านทำไม่ถูกต้องตาม กาลเทศะ จึงเรียกว่าผัสสะมีอยู่ รู้สึกอยู่ ความรู้สึกอันนั้นน่ะ แต่ไม่เป็นเหตุให้กระ เทือนให้ท่านหวั่นไหว คำนี้มันพูดยากหน่อย รู้อยู่แต่ว่า ไม่หวั่นไหว มันยาก เพราะอะไรเรา ชักตัวอย่างอย่างง่ายๆเอาเห็นง่ายๆนี่แหละ เราดูหนังสือ หนังสือที่ชอบใจ ไปติดดูหนังสือในติดกับหนังสือนั้น แม้แต่ใครจะมาเรียก ก็เลยไม่ได้ยิน พระอริยเจ้าทั้งหลายก็เหมือนกัน ได้ยินนี่แหละแต่มันไม่เอาใจใส่ไม่ใช่ไม่ได้ยิน มันไม่ได้เอาใจใส่ในเรื่องนั้น ก็ถือว่าไม่ได้ยินเสีย ท่านเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะท่านก็เห็นอยู่ ไม่ใช่ไม่เห็น ได้ยินได้ฟังอยู่แต่ไม่ใช่แต่ว่า จิตไม่ได้พะวงเกี่ยวข้องทั้งเรื่องเหล่านั้น ท่านยังพ้นเป็น ขโมยได้ พ้นจากโทษตรงนั้น ศีลก็เลยไม่ผิดธรรมก็เลยไม่ผิด ก็อยู่เหนือโลกนั่นสิ มันธรรมะ เป็นของอย่างนี้ผู้เห็นธรรมะแล้วต้องเห็นอย่างนี้ต้องรู้อย่างนี้ จึงเรียกว่าบัณฑิต ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนหลายอย่าง มีหลายใน สอนทั้งศีลสอนทั้งธรรม บางอย่างก็สอนที่ศีลธรรม ศีลกับธรรมลงลงกันได้ แต่บางอย่าง ศีลกับธรรมไปคนละเรื่องกัน อย่างอันนี้เป็นต้นอย่างที่ว่านี้เป็นต้น ถ้าใจ เป็นขโมยอย่างนั้นแล้ว ของภายนอกมันจะเป็นไม่เป็นยังไงไร มันต้องขโมยดีๆอย่างนี้ อันนั้นเป็นเริ่มต้น ขโมยแต่ในแค่ก่อน เขาไม่รู้ตัวหรอกขโมยอย่างนั้นไม่มีใครรู้หรอก มันเกิดจากใจ ธรรมะคำสอนของเจ้าจึงเกิดจากใจ ไม่ใช่เกิดจากอันอื่นไกลเกิดจากใจแท้ๆ คนไหนเห็นใจตนเองแล้ว คนนั้นจะเห็นตัวขโมย ถ้าไม่เห็นใจแล้วก็หมดเรื่อง จะฝึกหัดปฏิบัติยังไงก็ไม่ไม่ ไม่รู้เรื่องเลย ธรรมทั้งหลายมันเกิดจากใจ มีใจเป็นใหญ่ ถึงก่อนมีใจถึงก่อนสำเร็จแล้วโดยใจ พูดถึงเรื่องใจอันเดียว พุทธศาสนานี่ พูดถึงเรื่องใจแล้วก็หมดเรื่อง นั่นแหละตัวต้นเข้าเข้าของพุทธศาสนาคือตัวใจนั่นแหละ ถ้ายังไม่เห็นใจ ยังไม่ทันรู้จักต้นเข้าของพุทธศาสนาไม่รู้จักบ่อเกิดของพุทธศาสนาก่อน เรานั่งดู ตัวมหาโจร มันจะขโมยเราตรงไหน มันจะคอยวิ่งออกไปตรงไหน เรากำหนด เข้าไปให้มันอยู่แล้ว มันจะเห็นอาการที่ มันวิ่งออกไปหรอก ถ้าหากไม่เห็นตัวผู้อยู่ซะก่อนมันไม่เห็นตัวผู้วิ่ง ตัวผู้อยู่คือใจ ไม่มีอะไร ใจไม่คิด มีแต่รู้สึกแต่บุญไม่นึกคิดไม่ไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่ง อันนั้นตัวใจ ตัวใจเดิมแท้น่ะ จิตตังอภัสรังใจท่านก็เรียกจิตท่านก็เรียก แต่อาตมาพูดใจอย่างหนึ่งจิตอย่างหนึ่ง ใจนั่นคือตัว รู้สึกเฉยๆ แต่ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง อันนั้นเรียกว่าตัว ตัวใจ คือมัน ใจคือของกลางๆนั่นแหละ อะไรกลางๆเรียกว่าใจหมดทุกอย่าง ใจมือใจเท้าอะไรต่างๆ ของตรงกลางเรียกใจคนก็ชี้เข้ามาที่หัวใจนั่นเลย อาการที่มันวิ่งออกไป เรียกว่าจิตไปปรุงไปแต่งอันนั้นเรียกว่าจิต อาตมาพูดเดี๋ยวนี้ก็พูดถึงเรื่องนั้นนะ ที่มันวิ่งออกไปนะมันเป็นขโมย มันคอยที่จะไปชกไปชิงอนโน่นนี่อะไรต่างๆตัวมันวิ่งออกไปนั่น ใจตัวนี้ ใครก็พูดถึงใจอยู่เสมอ เสียใจดีใจเจ็บใจอะไรต่างๆร้อนใจ วุ่นวายในจิตในใจเลยพูดถึงเรื่องใจทั้งนั้น แต่ไม่เห็นใจ จิตตังอภัสรังท่านบอกว่า จิตเป็นของผ่องใสอยู่เป็นนิจ อาคันตุเกงกิเลสหิกิเลสอันนั้นแหละมันจรมา มันมาแทรกซึมเข้ามา ในจิตนั่นแหละมันเป็นกิเลสทำให้ใจเศร้าหมอง ทำให้จิตเศร้าหมองท่านว่างั้น อารมณ์มันที่มันจรเข้ามานั่นนะ แทรกซึมเข้ามา ที่เรียกอาตมาที่เรียกว่า ขโมยในที่นี้ มันเป็นกิเลส เราจึงต้องฝึกหัดตัวจิตนี่แหละ กำหนดตัวจิตตัวนี้แหละ กำหนดสติลงที่ตัวจิต เมื่อกำหนดเห็น จิตอยู่แล้ว มันจะหายไป เรื่องนั้นหายไปหมด แล้วมันจะรวมเข้ามาเป็นใจอีกที่หนึ่ง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้รวมเข้ามาหรอก แต่มันรวมเข้ามาเอง ธรรมะของเดิมแท้นั้น เป็นของไม่ปรุงไม่แต่ง แต่ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนั้น ที่เรียกว่าใจนั่นแหละเป็นธรรมชาติไม่ใช่ เมื่อเข้ามาเป็นใจแล้วจะอยู่พักหนึ่ง แล้วก็วิ่งออกไปอีก มันเป็นขโมยอีก หาลักหาขโมยโน่นนี่อะไรต่างๆร้อยแปด ท่านเรียกหลายอย่างลิงท่านก็เรียก ลิงคือมันไม่อยู่นิ่ง จิตนี้ เป็นของวุ่นวาย จิตนี้เป็นของ กระสับกระส่ายไม่อยู่คงที่ จิตนั้น เป็นของเดือดร้อนตลอดเวลา ถ้าหากว่า เข้าถึงใจแล้วคราวนี้ มันวุ่นวายออกไปที่หลัง แต่เก่าได้คราวนี้ มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว มันจะเย็นมันจะสงบ มันเป็นอาการ อาการของใจต้องเป็นอยู่อย่างอาการของจิตต้องเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ใจเดือดร้อนวุ่นวายได้ มันออกไปที่หลังมัน มันไป ปรุงไปแต่งอะไรต่างๆมันเป็นตัวปัญญา ให้เกิดความรู้ความฉลาด บางอย่างขึ้นมาได้ ตอนนี้แหละจะอ้อก็ตอนนี้แหละ มันถึงบางอ้อก็บางอ้อก็ตอนนี้แหละ มัน เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา ไม่เหมือนเก่า ของที่รู้มาแต่ก่อนแต่เก่า แต่มารู้คราวนี้มันไม่เหมือนเก่าแล้วคราวนี้ มันแปลกเก่าทีเดียว อันนั้นมันต้องรู้ด้วยตนเอง มันพูดไม่ถูกหรอกของไปนี้ แต่ขอให้ทำเถอะ การที่จะทำให้ ถึงใจนั้นต้อง ตั้งสติกำหนดจิตนี่แหละ เมื่อรู้เท่ารู้ทันมันมันรวมมาเป็นใจ สติก็เลยเป็นใจอันเดียวกัน สติหนึ่ง สจิตหนึ่ง ใจหนึ่งสามอย่างเข้ากันมาเป็นอันเดียวกันกัน